ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้า เริ่มต้นมาจากพื้นฐานชุมชนที่มั่นคง ความผาสุกของทุกชีวิต คือภารกิจที่เทศบาลตำบลบางเสาธง มุ่งมั่นให้บริการและบริหารจัดการอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อสร้างสรรค์บางเสาธงให้เป็นเมืองน่าอยู่ เทศบาลตำบลบางเสาธงจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยยกเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลบางเสาธง เป็นเทศบาลตำบลบางเสาธง ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักงานเทศบาลตำบลบางเสาธง ตั้งอยู่ที่ สองหนึ่งสามทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ บริเวณทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ บางนาบางประกง และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสองหกแปด ถนนเทพารักษ์ ภายใต้อาณาเขตการปกครอง เก้าจุดหก ตารางกิโลเมตร เทศบาลตำบลบางเสาธง ได้แบ่งพื้นที่ในการดูแลและบริหารจัดการออกเป็น สาม เขต เขตชุมชนเดิม เขตนิคมอุตสาหกรรม และเขตชุมชนใหม่ แบ่งการดูแลพื้นที่ หก หมู่บ้าน สิบเจ็ด ชุมชน มีสถานศึกษาในพื้นที่ สิบเอ็ด แห่ง โดยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมงคลนิมิตรอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลบางเสาธง โดยมีประชากรทั้งหมดประมาณ สองหมื่น คน โดยมีงบประมาณในการพัฒนาประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เทศบาลตำบลบางเสาธงเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมบางพลี ซึ่งเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมพื้นที่ หนึ่งพันสี่ ไร่ โดยเทศบาลตำบลบางเสาธงได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อรองรับการขยายตัวของสังคมและเศรษฐกิจว่า บางเสาธงเมืองน่าอยู่ พัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะ ภายใต้การดูแลของคณะผู้บริหาร นายอำนาจแซ่หลี นายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง นางสาวมาลีสิริวัฒนสกุล รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง นางสาวจิดาภารัตนถาวร รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง นายประหยัดทะเลลำ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง นายสุภาพสนรักษา เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธง ซึ่งมีฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายธนัทพิพัฒนปราการ ประธานสภาเทศบาลตำบลบางเสาธง นางสาวคณิษฐาแซ่ลี รองประธานสภาเทศบาลตำบลบางเสาธง นายเกริกพงษ์สมิทธิพาส เลขานุการสภาเทศบาลตำบลบางเสาธง นายเอกชัยพงษ์อัคศิลา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตหนึ่ง นายอนันต์สนั่นทุ่ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตหนึ่ง นายมนัสหนุนนาค สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตหนึ่ง นางสาวมุกดากระแสสุนทร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตหนึ่ง นายจิตรินรัตนถาวร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตสอง นายภัทรกรลีลาภัทรากร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตสอง นางสาวกัญญากรผิวผ่อง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตสอง นายชัยทัศน์ชัยนรงค์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตสอง นายพนมพรสมพงษ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสาธงเขตสอง โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านผังเมืองและระบบโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์ด้านพัฒนาระบบสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่สาม ยุทธศาสตร์ด้านพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคการท่องเที่ยวแบบสมดุล ยุทธศาสตร์ที่สี่ ยุทธศาสตร์ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ห้า ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาการเมืองการบริหารและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล ยุทธศาสตร์ที่หก ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาการเมืองการบริหาร แบ่งการบริหารตามโครงสร้างเป็น แปด กอง หนึ่ง หน่วยงาน หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล สอง กองคลัง สาม กองช่าง สี่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ห้า กองการศึกษา หก กองสวัสดิการและสังคม เจ็ด กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ
แปด กองการเจ้าหน้าที่ และหน่วยตรวจสอบภายใน
เทศบาลตำบลบางเสาธง ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตระหนักดีถึงการดูแลประชาชนในพื้นที่ จึงได้ทุ่มเท ระดมกำลัง ความคิด เร่งปรับปรุง และแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชน เพื่อพัฒนาให้บางเสาธงเป็นเมืองที่น่าอยู่ ให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้เงื่อนไขความถูกต้องของระเบียบ กฎหมาย เป็นธรรม ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาวบางเสาธง โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาในด้านต่างๆ ด้านการบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมภาคประชาชน เทศบาลตำบลบางเสาธงบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ทักษะในการทำงาน ปลูกฝังค่านิยมที่ดีมีคุณธรรมและจริยธรรม และการรักองค์กร มีการประชุมในการดำเนินโครงการและกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น ติดตามประเมินงาน เปิดบริการทำบัตรประจำตัวประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีการจัดตั้งองค์กรชุมชน เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการภารกิจต่างๆของเทศบาล ในรูปแบบกลุ่ม คณะกรรมการ อาทิ มีการจัดประชุมประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็น เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น ด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาการคมนาคมให้สัญจรไปมาได้สะดวก โดยก่อสร้างปรับปรุงและซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง ถนนหนทางต่างๆ พร้อมวางระบบการบริหารจัดการน้ำ ปรับปรุงทางระบายน้ำและโรงสูบน้ำให้มีศักยภาพ เพื่อเร่งให้การระบายน้ำมีความคล่องตัว พัฒนาระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้าสาธารณะให้ทั่วถึง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ด้านสังคม ส่งเสริมและสนับสนุน รวมทั้งให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ การแก้ไขปัญหาและเฝ้าระวังโรคติดต่อและไม่ติดต่อในเขตเทศบาล การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การดูแลสุขภาพของประชาชน บริการรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน ดำเนินการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี เป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยแก่ประชาชน รวมถึงด้านการจราจร และป้องกันการก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ มีการให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน โดยจัดให้มีอาหารเสริมนมและอาหารกลางวัน มีการประเมินประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย โดยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมงคลนิมิตรอยู่ในความดูแล คอยดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุ โดยการให้สวัสดิการเบี้ยยังชีพอย่างทั่วถึง การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและผู้ด้อยโอกาส การพัฒนาจิตใจและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การฝึกอาชีพให้แก่ผู้สูงอายุ การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ โดยจัดให้มีสถานที่ออกกำลังกาย และส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายในทุกชุมชน ส่งเสริมประเพณีไทย อาทิ งานประเพณีลอยกระทง การแห่เทียนพรรษาในวันเข้าพรรษา และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชุมชน ในการสักการะและแห่องค์หลวงพ่อนาคศักดิ์สิทธิ์ พระคู่เมืองของชาวเคหะบางพลี ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้ความสำคัญและเอาใจใส่ต่อการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เทศบาลตำบลบางเสาธง มีสุขภาวะที่ดี โดยมีกิจกรรมดังนี้ การปลูกฝังและปลูกจิตสำนึกให้แก่เยาวชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดให้มีสวนสาธารณะเพื่อเป็นปอดให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้พักผ่อนและออกกำลังกาย พัฒนาแหล่งพื้นที่รกร้างที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ให้เป็นพื้นที่จอดรถ เพื่อรองรับจำนวนรถที่เพิ่มขึ้น จากการพัฒนาเมืองที่เติบโต จากแหล่งแรงงานอุตสาหกรรม การลอกท่อและรางระบายน้ำ เพื่อให้ระบายน้ำได้มีความคล่องตัว ลดปัญหาการเกิดน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ชั้นใน และลอกเลนและขยะในคูระบายน้ำ และโรงสูบน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ชั้นนอก การตรวจคุณภาพสิ่งแวดล้อมในนิคมอุตสาหกรรม และการตรวจคุณภาพน้ำในบริเวณแหล่งน้ำสาธารณะ ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตระหนักดีถึงการดูแลประชาชนในพื้นที่ จึงได้ทุ่มเทระดมกำลังความคิด เร่งปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชนอย่างสร้างสรรค์ โดยมองว่าภารกิจครั้งนี้คืองานที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะต้องส่งเสริมและพัฒนาให้บางเสาธงเจริญเติบโต เท่าทัน รับความเปลี่ยนแปลงทั้งในยุคปัจจุบันและอนาคต